สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ TRAP Channel นะครับในเย็นวันศุกร์อย่างนี้นะครับกับคลิปพอดแคสต์อย่างนี้ วันนี้เราอยู่กับเหมือนเดิมครับเจ้าเดิมครับผมใครว่ามา
แอดแปะครับผม
แอดอาแปะมานะครับวันนี้เรามีต้องมีเรื่องให้คุยถูกป่ะ
ใช่แล้วนะฮะ
นะครับจริงๆนี่คือมันคือวันศุกร์หนึ่งก่อนวันศุกร์ที่จะลงนี่แหละเราแบบเห็นหัวเรื่องแล้วเราแบบมาร้อนๆมาคุยกันเลยดีกว่าเนาะนะครับนะ
อืมใช่ครับ
ก็ในวันที่เก้าเมษายนที่ผ่านมาครับผมมีอะไรออกนะครับ
Vanguard Zero ครับ
อ่าหลายๆคนอาจจะงงว่า
อ่า
Vanguard Zero เคยออกไปแล้วไม่ใช่เหรอพี่ตั้งแต่ตอนนู้นแล้วไม่ใช่เหรออันนั้นเป็นเซิร์ฟของ Japan นะครับ เจ พี
ใช่
นะครับตอนนี้เป็น
อันนี้เป็นเซิร์ฟ
เป็น
อินเตอร์ครับ
อ่าเป็น global นะเป็น global แล้วนะครับนะก็คือนั่นแหละนะครับตามชื่อคลิปเลยครับผมวันนี้เป็น
เป็น global
Vanguard Zero versus Vanguard EX นั่นเองนะครับนะ
อืม
หลายๆคนบอกว่าทำไมเราต้องถึงทำการเปรียบเทียบคลิปนี้นะครับผมเพราะว่าเนื่องจากว่าอีคะแนนรีวิวนั่นน่ะเราไม่ได้มาเชียร์เกมมันนะแต่เรามาพูดถึงทำปัจจัยเฉยๆทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นคะแนนรีวิวหลายๆคนไปบอกว่ามันไม่เกมการ์ด Vanguard Zero เนี่ยมันไม่เหมือนในการเล่น basic ของมันเลยเออไม่เหมือนการ์ดจริงเลยเออไม่เหมือนในเมะไม่เหมือน
ไม่เหมือนการ์ดจริงเลย เออ
blah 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 นะครับนะก็คะแนนรีวิวก็ถือว่าแย่นะครับแต่เอาจริงๆเนี่ยจากที่ลองมาถือว่าตัวเกมอ่ะก็ไม่ได้ถือว่าแย่เลยสำหรับ
ครับ
free to play อ่ะเรามาเริ่มกันก่อนเลยครับอันนี้ขอพูดในเชิงของ
ครับผม
Vanguard Zero ก่อนแล้วกันจริงๆอาแปะก็น่าจะเคยแตะทั้งคู่แล้วแต่ว่าทาง EX Vanguard
ใช่
อ่า Vanguard EX อาแปะน่าจะแตะมาน้อยกว่านะครับนะ อ่ะ Vanguard Zero ครับเป็นเกมที่ลงให้กับมือถือครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบ Android หรือ iOS ก็ดีนะครับโดยที่มันเป็นเกมมือถือนะครับเป็น
ครับ
Free to Play ก็คือเกมไม่ต้องซื้อนะครับสามารถโหลดมาติดตั้งในเครื่องได้เลยนะครับแล้วค่อยไป In App Purchase เอาในการเติมเพชรหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับนะ
ใช่ ครับผม
ก็ตัวเกมครับจะออกมาอ่าเพิ่งออกมาในเซิร์ฟ Global เมื่อวันที่เก้าอย่างที่บอกไปทีเนี้ยมันมีปัญหาตรงที่ว่ารูปแบบการเล่นน่ะมันเปลี่ยนไปเยอะนะครับเพราะในตัวการ์ดเองไม่มีการ์ดที่ชื่อว่า trigger นั่นเองนะครับจะไม่มีจะไม่มีการ์ดที่อ่ะ
อืม ใช่ครับ มีการตัด trigger ทิ้ง
มีการตัด trigger ทิ้งแล้วก็ trigger เอาไปย้ายกับตรงอื่นวิธีการป้องกันก็ดีหรือว่าอะไรก็ดีนะครับที่เราเคยทำคลิปอ่ารีวิวเกม Vanguard Zero ไปตั้งแต่เมื่อตอนที่มันออกมาเป็นเซิร์ฟ เจ พี แล้ว นะครับ
ใช่
นะตอนนั้นเราก็รีวิวไปแล้วนะครับนะมันคือเป็นการมีการตัด
นะครับ
feature หลักๆของเกมทิ้งไปเยอะมากนะครับแล้วก็เปลี่ยนให้มันเข้ากับเกมมือถือ
มือถือ
นะครับนะแล้วทีเนี้ยด้วยการตัด feature อันเนี้ย อ่ามันทำให้มีคนรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่เหมือนในอนิเมะเลยอะทำไมเล่นแล้วมันไม่สนุกเหมือน Vanguard จริงๆที่เป็นการ์ดจริงๆหรืออะไรอย่างนี้นะครับนะอ่ะโอเคอันนี้คือ Vanguard Zero ที่มีปัญหาอยู่ในตอนนี้นะครับผมนะแล้วก็อีกอันนึงคือ
ครับ
Vanguard EX นะครับ Vanguard EX ครับเป็นเกมของเครื่อง Nintendo Switch กับ PlayStation โฟร์ นั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมเองไม่ได้ให้เล่นฟรีนะครับเสียตังค์อยู่ที่ประมาณ สองพัน บาทนะครับผมนะ
อืมก็คือต้องซื้อตลับมาเล่น
อ่าต้องซื้อตลับหรือแผ่นอ่า
อ่า ง่ายๆ
ตลับหรือแผ่นนะครับโดยเจ้าเกมเนี้ย
ครับ
มันอยู่ในสองแพลตฟอร์มอย่างที่บอกแค่ Play โฟร์ กับ Switch แล้วก็สามารถซื้อออนไลน์ได้หรือซื้อตลับก็ได้แล้วแต่ศรัทธานะครับนะ
อืม
ตัวเกมอ่าต้องมี
ใช่ครับ
in-app purchase ไหมมี แต่ว่า in-app purchase ในตัวเกมจะเป็นในเรื่องของการซื้อ sleeve ที่เป็นลายพิเศษ สนามลายพิเศษ หรือว่าซื้อ bundle มาเพื่อเอาการ์ดมา
อื ม
craft นะเอาการ์ดมา craft โอ้ลิ้นพันกันเลย เอาการ์ดมา craft เพื่อไม่ต้องไปหาของในบล็อกให้มันยุ่งยากนะครับ แล้วก็หาแต้ม point มา craft เองนะครับนะ โดยอันเนี้ยก็คือซื้อเอาจริงๆ ถ้าซื้อทีเดียวเราไม่เติมพวกนั้นก็จบเหมือนกันนะครับ แล้วก็ภาคที่ให้มาใน Vanguard ทั้ง สอง อันเนี่ย Vanguard Zero จะให้มาในภาค original ดั้งเดิมคือภาคที่ หนึ่ง นะครับผม และ Vanguard EX จะให้มาในภาคของ Vanguard V เลยนะครับนะ
ครับ
โอเค ทีนี้เรามาทำการเปรียบเทียบกันครับนะคำด่าที่มากมายนะครับ คือจะเกิดจากฝั่ง Vanguard Zero นะครับ อย่างที่บอกกันคือลูกเล่นมันไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยถึงทั้งที่อีกเกมหนึ่งที่เป็น Vanguard ในตระกูลเดียวกันอย่างเงี้ย มันกลับมีลูกเล่นที่เหมือนกับการ์ดจริงเลย skill อะไรเหมือนการ์ดจริงเลยนะครับนะ เราก็ต้องบอกกันอย่างนี้ครับผมว่า
อืม
Vanguard Zero นั้นน่ะ มันเป็นเกม free to play ที่ลงให้แพลตฟอร์มมือถือ
ใช่
ซึ่ง
ครับ
เราจะจ่ายหรือเราจะไม่จ่ายก็ได้ในการเล่น
ใช่ใครอาจจะเป็นสายฟรีก็ก็เป็นไปอ่าใครจะเติมก็เติม
มัน อ่าใครอยาก อ่า ใครเปย์ไหวก็เปย์เนาะ เป็นเรื่องปกตินะครับ และทีเนี้ย คือเขามองแล้วแหละ ถ้าสมมุติว่าเขาทำให้เกมตัวเกมมันอะเหมือนกับการ์ดจริงปุ๊บ ผลกระทบจะเกิดขึ้นกับการ์ดจริงแน่นอน
อืมครับ
นะครับ นะ เพราะว่าเขาเรียกว่าไงคนจะหันไปเล่นคอนเทนต์ออนไลน์กันหมด เพราะว่าเขาจะซื้อการ์ดจริงทำไมอยู่บ้านก็เล่นกับเพื่อนได้
ใช่เล่นในมือถือก็ได้เล่นฟรีด้วย
อ่า เล่นในมือถือก็ได้นะครับ อันนี้คือ อันนี้คือในความคิดของเขาคือเกมมันฟรีอยู่แล้ว แล้วถ้าสมมุติเกมฟรีมันมีผลกระทบต่อ อ่า สินค้าเขาเมื่อไหร่ มันจะมีปัญหาแน่นอน เขาเลยเปลี่ยนลูกเล่นให้สนุกไม่เท่า ซึ่งถามว่าพอเข้าใจได้ไหม พอเข้าใจได้ อย่าง อ่า ยูกิที่ดังก็คือ Duelist ถูกไหม
ด้วยลิงก์
เอ่อ Duel Link Duel Link เองอ่ะ
อือ ฮึ
ก็ไม่เหมือนกับการ์ดจริงๆของมัน นะครับ
ใช่
วิธีการเล่นก็คือเปลี่ยนแค่นิดหน่อย
เปลี่ยนแค่นิดหน่อย แต่จริงๆดูเอลิงก็เปลี่ยนนิดหน่อยนะ
อ่า ก็คือ อ่า เปลี่ยน มีการเปลี่ยน
ไม่ได้เปลี่ยนเยอะแบบแวนการ์ด
มี มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันเรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับ เพื่อให้
อืมครับ
ตัวการ์ดจริงอ่ะ หรือว่าสิ่งที่สินค้าที่เขาขาย main หลัก มันยังคงขายได้ ไอตัวนั้นอ่ะ มันเป็นแค่รายได้เสริม ถ้าเกิดเปรี้ยงป้างขึ้นมาก็ถือว่าโชคดีเป็นรายได้อีกทางหนึ่งไป
อืมใช่แต่ของยุกิดันเปรี้ยงป้างด้วยนี่สิ
นะครับ อ่า อันนี้ก็คือโชคดีไปไง ก็ว่ากันไปนะครับแต่
ใช่ครับ
กลับกัน Vanguard EX ครับผม ที่เราเสียตังค์ถึง สองพัน บาท เราได้ feature ทุกอย่างที่เล่นเหมือน Vanguard จริงๆเลยนะครับ สามารถมีคอนเทนต์ออนไลน์เล่นออนไลน์กับเพื่อนได้นะครับ อันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าตัวเกมมันถูกพัฒนาขึ้นมาให้ไม่เหมือนกัน Vanguard ที่จ่ายตังค์ไป สองพัน กว่าบาทอย่างภาค EX เนี่ย เราต้องเอาตังค์ไปซื้อมันมาโดยนักพัฒนาเกมหรือว่าบริษัทอ่ะ มันได้ตังค์เราอยู่แล้วอ่ะ สองพัน บาท
อืมใช่ครับ
เพื่อ มันอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรมาเล่นถูกป่ะเอามันมาเล่นนะครับนะเราเรา
อืมเป็นรายได้
เป็นรายได้ของเขานะครับตอนตอนหนึ่งคนที่จะเล่นคือ สองพัน บาทอ่ะสมมุติแอตโตอยากเล่นกับแปะเงี้ยก็ต้องมีกันคนละเครื่องอ่ะมีเครื่องปุ๊บเครื่องอันแรกก็คือต้องซื้อ Nintendo Switch หรือ PlayStation โฟร์ ถูกป่ะอันนี้จริงๆถ้าใครเล่นแพลตฟอร์มเดียวกันก็ต้องจ่ายค่าเครื่องอีกปุ๊บแล้วก็ต้องมีเกมอีก
อือฮึ
สองพัน บาทคือเอาเข้าจริงๆเนี่ยถามว่าถูกไหมก็ไม่ถูกนะถ้ารวมๆกันอยู่ที่ประมาณเป็นหมื่นเลยนะถ้ารวมค่าเครื่องเข้าไปด้วย
ก็หนักหนาอยู่
นะครับนะแต่สิ่งที่จะได้คือ feature ที่ครบเพราะว่ามันเกมมันจ่ายไงเขาไม่ได้ปล่อยให้มันเป็นเกมฟรีอ่ะเขาและถามว่ามันมีผลกระทบอะไรกับการ์ดจริงๆไหมผลกระทบมันมีแต่มันถือว่าน้อยมากๆแต่คนที่ส่วนใหญ่ที่จะซื้อของแพงขนาดนี้เล่นได้เขาจะมีการ์ดจริงๆอยู่แล้วด้วยใครที่จะซื้อเกมอ่ะที่มันราคาเกินพันมาได้เขาต้องมีความชอบอยู่แล้วและเขาต้องเล่น
ใช่
Vanguard อยู่แล้วเขาถึงจะซื้ออ่าตัวเกมมาเล่นเพราะว่าเขาเอาไว้เล่นแก้เบื่อในแบบว่าเวลาไม่มีเพื่อนมันทำให้
อืมใช่ครับ
มันทำให้ตัวเกมอ่ะมันได้ feature ที่ครบกว่าเพราะเขาจ่ายคนที่จ่ายมากกว่าก็ต้องเป็นคนได้ครับมันคือระบบทุนนิยมเงินมีเงินมีเงินถึงและมีเงินถึงแล้วก็ซื้อจับต้องได้ก็คือจบแล้วนะครับ
ใช่
นะก็คือคือจริงๆอ่ะถามว่าตัวเกมอ่ะ Vanguard Zero อ่ะมันสมเหตุสมผลไหมแอตโตคิดว่ามันก็สมเหตุสมผลในกับ feature ที่มันให้นะเพราะว่ามันคือเกมฟรี
คือก็ตามราคา
เออมันก็คือตามราคามันคือฟรีอ่ะคุณจะเล่นฟรีถามว่าเกมที่ออนไลน์ที่คุณเล่นน่ะคุณจ่ายไปหนักเท่าไหร่บางเกมที่คุณเข้าไปกดเล่นเฉยๆกดกาชาเล่นน่ะแล้วก็อ่ากับเกมที่ต้องจ่ายอย่างเงี้ยอ่ะแอตโตขอยอมรับอย่างหนึ่งอย่างอย่างเกม Fire Emblem ที่แอตโตเล่นเป็นประจำอย่างเงี้ยสิ่งแอตโตเติมไปทั้งหมดอ่ะยังไม่เท่ากับราคาแผ่น Vanguard แผ่นหนึ่งเลย
อืมครับ
เล่นมาสามปีนะแต่เติมไปแค่นั้นเติมไปแค่มันยังไม่เท่าราคา Vanguard อันหนึ่งแต่ราคา Vanguard อะเราซื้อปุ๊บเราเสียเงินก้อนเลยเราไม่รู้ว่าจะเล่นคุ้มหรือจะไม่คุ้มด้วยซ้ำเราได้มาก่อนเลยกับเกมที่เป็นแบบเสียตังค์และเป็นตลับนั่นแหละครับคือสิ่งที่มันเปรียบเทียบกันถ้าถามว่าน้องๆบอกว่าเอ้ยพี่เนี่ยเออผมไม่ได้ผมอยากให้มันเป็นแบบอย่างนั้นเลยซึ่งมันเป็นเกมมือถือมันยากจริงๆครับมันมีผลกระทบมากๆเกมที่อยู่ในรูปแบบ free to play และต้องและแบบว่าอยากให้มันเป็นแบบเขาเรียกว่า feature เหมือนเดิมคือมีการเล่นอะไรเหมือนเดิมอย่างเงี้ยถามว่ามีไหมมีนะใช่ไหมแปะ
ใช่ครับ
อย่างไอเนี้ยอะไรนะ Magic Arena
อืมอันนั้นน่ะเหมือนการ์ดจริงเลย
อันนั้นเหมือนการ์ดจริง
แต่ก็ต้องซื้อซอง
ใช่แต่คุณต้องยอมเติมซื้อซองถ้าถามว่าเกมมันทำอย่างนี้ให้คุณยอมเติมซื้อซองคุณยอมเติมกันไหมล่ะคุณก็จะหันกลับไปเล่นการ์ดจริงกันบอกการ์ดจริงคุ้มกว่า
อืม เออหรือโปเกมอน
อ่าโปเกมอนก็เหมือนกันโปเกมอนก็ต้องซื้อซองถูกป่ะก็ต้องเติมซื้อซองเล่นเอาก็เหมือนเก็บ
ใช่
point มากว่าจะได้ซองหนึ่งก็คือหนักหนาพอสมควรในการเล่นหลายวันเรียกว่าหลายวันพอสมควรกว่าจะได้เปิดสักซองหนึ่งแต่ถ้าคุณเติมคุณก็
อืม เติมดีกว่า
ไปเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่หรือแม้กระทั่ง
นะ
Hearthstone
อ่าฮับแต่ Hearthstone มันไม่มีตัวการ์ดจริงๆขึ้นมาทำให้มันไม่มีข้อเปรียบเทียบเท่าไหร่ มันเป็น
อือฮึ
ในรูปแบบของการ์ดดิจิตอลอย่างเดียวนะครับนะคือ เอาง่ายๆครับ Vanguard Zero มันมีความสนุกในรูปแบบของมันใครที่มองว่าไม่สนุกก็ไม่ต้องแปลกใจคือมันเป็นรูปแบบที่เขาต้องการจะขายของ main นะครับนะเพราะคุณเล่นฟรี
อืมครับ
แต่เขาต้องมีรายได้นะครับ เขาต้อง in app purchase เป็นรายได้ถ้าเอ่อถ้าไม่นี่นะครับนะถ้าไม่แบบไม่ชอบก็ลบทิ้งไป นะครับ
อืมชอบก็เล่นไม่ชอบก็ไม่ต้องเล่นแค่นั้นเองครับ
ก็ ใช่คือในช่วงเนี้ยจะหาแบบ อ่า การ์ดเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยในช่วงแบบภาวะเขาเรียกอะไรนะภาวะโรคติดต่ออย่างเงี้ย
ที่ต้องอยู่บ้าน
มันต้องอยู่บ้านเออมันก็เล่นไม่ได้เอามาเล่นแก้ขัดก่อนได้ไหมก็ได้นะจริงๆมันเล่นกับเพื่อนได้ใช่ไหมครับแปะอันนี้ตกไม่แน่ใจ
เล่นได้ครับ
เออและ
แอดเพื่อนเราเล่นได้
หลายๆคนบอกเล่นกับเพื่อนไม่ได้ทั้งๆที่แบบเข้าไปประมาณแป๊บเดียวอะแล้วก็ออก tutorial จบยังยังไม่รู้เลย
อืม
นะครับนะก็ตรงนี้ครับเป็นจุดหนึ่งที่อยากให้ ลองคิดดูดีๆว่าตัวเกมมันอะ มันสมเหตุสมผลแล้วหรือยังนะครับไม่ใช่ว่าตัวเกมเนี่ย Vanguard Zero เนี่ยราคามันสักประมาณพันหนึ่งอย่างเงี้ย แต่มันได้ feature แค่เนี้ยแต่ว่าไอ้ Vanguard EX อ่ะมัน สองพัน แล้วมันได้ feature ขนาดเนี้ย แล้วทำไมเกมมันห่างชั้นกันอันนึงมันแทบจะฟรีอันนึงมันฟรีเลยอันนึงมัน สองพัน อย่างเงี้ยมันก็มีความต่างชั้นของการเล่นอยู่แล้วนะครับไม่ไม่ต้องรวมตังค์ที่เติมนะครับเพราะเติมมันคือเรื่องของคุณนะครับนะไม่กาชาไม่ยากจนนะครับจริงๆถามว่าฟรีเล่นได้แต่ถ้าคุณต้องการความด่วนคุณก็เติมเทพทูอะไรก็ว่าไป
อืม
นะครับ
คือเอาจริงๆอ่ะ ระบบเกมออนไลน์เนี่ยคนเติมมาเลี้ยงคนไม่เติมไง
อ่า อ่าฮะ อืม
เออมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
มันก็จะอย่างนั้นแหละนะครับนะก็
เออ
นะก็เป็นตัวเลือกให้กับการเล่นหรือว่าเป็นฟังไว้แบบเป็นไว้พิจารณาแบบเรื่องนี้เนาะคือไม่ต้องไปด่าตัวเกมอะครับนะเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเกมของสายฟรีมันเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ครับ แต่เอาจริงๆอ่ะไอ้รูปแบบการเล่นของมันก็ทำให้ตอบโจทย์กับมือถือนี่แหละมันก็เลยเปลี่ยน
มัน Vanguard จริงๆมีปัญหาเรื่องระบบค่อนข้างเยอะนะถ้าเอาจริงๆคือระบบการเล่นของมันนะคีย์เป็นโปรแกรมแล้วทำยาก
อืม อืม
ระบบมันซับซ้อนพอสมควรเลยนะถ้ายิ่งในภาคของภาค G หลังๆขึ้นมาตั้งแต่มี G การ์ดมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งไอ้มีลูกเล่นนอก turn อะไรอย่างเงี้ยคือระบบมันค่อนข้างจะ มันเรียกว่ามันวุ่นวายอ่ะ
ซับซ้อนอ่ะเออ
เออมันทับซ้อนมันเขียนมันเขียนโปรแกรมแล้วมันต้องเขียนเยอะเวลาที่มันมีจำนวนการ์ดเยอะอ่ะมันต้องบอกว่าการ์ดนะทำอะไรได้บ้างเวลาถ้าคุณไปเขียนเป็นโปรแกรมหรือว่าเขียนคำสั่งให้มันอย่างเงี้ยมันจะยุ่งยากอยู่แล้วนะครับนะคุณเล่นฟรีกับอะไรอย่างเงี้ยมันคือลูกเล่นมันอ่ะบางอย่าง Vanguard Zero มันแก้เทคบางตัวเพื่อให้มันมีความเล่นง่ายในตัวของมัน มันก็เลยไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่กับการเล่นที่เห็นออกมานะครับนะ จริง
คือเกมมันจะเร็วขึ้นอะไรแบบนี้ด้วยแหละ
ๆ ใช่
ที่เขาเปลี่ยนมา
อ่า มันคือมันทำให้เกมอ่ะเร็ว ให้เหมาะกับการเป็น auto ไม่งั้นถ้าสมมติเล่นยื้อๆอ่ะ Vanguard มันก็เล่นเป็นสิบนาทีเหมือนกันนะ จะ auto สักสิบนาทีให้ใครมันจะไปรอดู ใช่ไหม
นานไป
เออ นะครับ นะ โอเค ประมาณนี้กันครับผมสำหรับวันนี้เนาะ ก็ถือว่าเป็นการปะทะกันนะครับ
ครับผม
ระหว่าง Zero กับ EX นะครับผมนะ หวังว่าก็เป็นความรู้หรือความบันเทิงให้กับน้องๆไปแล้วกันนะครับ ใครที่ใครเล่นก็เล่นครับนะ ใครที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องโหลดมาเล่นก็ไม่ต้องไปบ่นอะไรเขากันนะครับนะ หรือก็ให้ฟังให้เข้าใจว่าเกมเสียตังค์กับไม่เสียตังค์อ่ะเออ
มันเป็นอย่างนี้
มันเป็นอย่างนี้นะครับ
เออ
ไม่ใช่ว่าเราต้องการอย่างนั้นแล้วมันจะออกอย่างนั้นมาได้ มันก็ลำบากเหมือนกันนะครับนะ ก็อย่างน้อยก็ยังเดี๋ยวเขาก็ยังต้องขายของอ่ะเนาะ
ใช่
นะครับเขายังต้องขายของอ่ะ
เขาจะต้องขายของ
เออ นะครับ นะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ พอดแคสต์วันนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะครับนะ ถ้าชอบก็กดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราครับผมนะ สุดท้ายนี้ อ่า ก็ฝากแฟนเพจด้วยนะครับ Vanguard Fight Thailand TRAP Official จะมีคอนเทนต์นะครับให้ดูกันนะครับ แล้วก็ฝากร้านนิดนึงกับ TRAP Shop นะครับ ตอนนี้ก็เปิด อ่า Pre จี บี ที สิบสาม อยู่เข้าไปสั่งกันได้นะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าของพวกเรานะครับผมสองคน แล้วแบบแอตโตกับแปะในพอดแคสต์ของเรานะครับ
ครับผม
เป็นคลิป talk เนาะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ